ขอบคุณมากเลยนะครับ Patrick Best FC โห มีของมาให้อีกแล้ว ให้เงินด้วย ให้เงินมาเยอะมาก ผมไม่ใช้นะ โอ้ไม่ต้องใช้นะ
อืมไม่ใช่
อันนี้ผมจะไม่แกะด้วย
นับไม่ดีนะอาจจะหายไปสองใบ
ไม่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 
<laughs>
แล้วก็มีของกินด้วยนะครับ เออผมยังไม่ได้กินเลยเลย
ชาวด้อมแพทริกเบสทำหน้าที่ดีที่สุด งานนี้ส่งกระเช้าและช่อดอกไม้ถึงเบสแพทริกคู่ ล่าสุด ชาวด้อมแพทริกเบสต่างเสียดายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่งานนี้ก็ยังไม่พลาดที่จะส่งช่อดอกไม้ที่ทำด้วยเงิน รวมไปถึงซูชิและชามากมายส่งให้กับสาวเบสและหนุ่มแพทริก โดยต้องบอกเลยว่าหนุ่มแพทริกเองก็ได้ขอบคุณแฟนคลับชาวด้อมที่รักหนุ่มแพทริก พร้อมกันนี้ยังบอกว่าจะไม่ใช้เงินนี้อีกด้วย เพราะน่าจะซึ้งใจที่แฟนคลับทำให้นั่นเอง แต่งานนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์อื่นๆ แค่ขอบคุณชาวด้อมแพทริกเบสเท่านั้น ส่วนสาวเบสเองก็ได้รับเช่นเดียวกัน แต่งานนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสาวเบสก็ได้ยิ้มมีความสุขที่แฟนคลับมารอให้กำลังใจมากมาย ถึงจะไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่คิดว่าทางรายการแฉเองที่สาวเบสได้ให้สัมภาษณ์ก็น่าจะชัดเจนมากๆแล้ว ว่าคู่ของสาวเบสและหนุ่มแพทริกคงจะไม่ได้ไปต่อกันอย่างแน่นอน เพราะสาวเบสเป็นอีกหนึ่งสาวที่ชัดเจนและใจแมนอย่างมาก อะไรที่ชอบก็บอกว่าชอบ อะไรไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนั่นเองค่ะ ถ้าไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ แถมยังโกหกว่าถือศีลห้า แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าตกลงเป็นยังไงกันแน่ ก็ทำให้สาวเบส unfollow และไม่ได้งอนอย่างที่ทุกคนคิดกัน เพราะต้องการแยกย้ายและ move on นั่นเองค่ะ ส่วนหนุ่มแพทริกเองถ้ายังเป็นหนุ่มที่รักสนุกมั่นใจนะคะว่าก็ยังเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่สามารถทำคอนเทนต์แบบนี้ได้ แต่อย่าเล่นกับหัวใจใครอีกเลย เพราะแฟนคลับมากมายก็ต่างรักและเอ็นดูหนุ่มแพทริกเสมอมา ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ daddy วาก้า ส่วนหมามีก็ขอให้เป็นหมามีของทางน้องเมสตาเท่านั้น เป็นกำลังใจและ support ทั้งคู่ตลอดนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ